วันนี้นะครับวันที่ 7 ตุลาคมปี 2567 นะครับผมมีวัตถุมงคล หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณ หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นและหลวงพ่อกวยมาแบ่งปันพี่ๆอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับรายการแรกเลยนะครับที่ผมจะมานำเสนอนะพี่นะ ผมมีนะครับเหรียญชินบัญชร มหาปราบหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่หลวงพ่อท่านจะสวดบทพระคาถาชินบัญชรลงไปในเหรียญรุ่นนี้ครับและหลวงพ่อท่านปลุกเสกได้อย่างเข้มขลังเลยนะครับ รุ่นนี้มีประสบการณ์มากมายครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อหวั่นท่านทุกรุ่นมีประสบการณ์นะครับ ให้เห็นอยู่เรื่อยๆเลยนะพี่นะเหรียญรุ่นนี้ชินบัญชรมหาปราบเนื้อทองแดงรมดำผิวรุ้งเลยนะพี่นะ สร้าง 599 องค์นะครับ สร้างน้อยมากนะครับ ทุกเหรียญจะมีละเลขกำกับแบบนี้ชัดเจนนะครับ เหรียญรุ่นนี้ด้านหลังเป็นหลังหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะครับหนุมานนะครับ มหาปราบนะรุ่นนี้นะครับ พุทธคุณโดดเด่นทางด้านมหาอำนาจดีแคล้วคลาดปลอดภัยต่างๆ ก็ดีนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกล่องเดิมครบนะครับ ผมแบ่งปันให้นะครับ เหรียญละ 200 บาทนะครับ เหรียญละ 200 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ทุกรายการเช่าหาจากห้างหุ้นส่วนจำกัด New Dek Hor พระเครื่องไปนะครับ ทุกรายการผมจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทย และรับประกันวัตถุมงคลแท้ให้ทุกรายการปิดนะครับ รายการต่อมานะครับเหรียญหนุมานมหาปราบเหมือนกันนะครับ แต่เป็นเนื้อทองเหลืองลงยาแดงนะครับ เนื้อทองเหลืองลงยาแดงสร้างน้อยมากครับ รุ่นนี้ครับ เนื้อทองเหลืองนะครับลงยาแดงนะครับ ซึ่งลงยาแดงนะครับ ร้อนแรงมากครับ เนื้อนี้นะพี่นะทองเหลืองลงยาแดง เลข 399 ด้วยนะครับ เลข 399 ครับ เหรียญนี้ผมแบ่งปันให้นะครับ เหรียญละ 299 บาทนะพี่นะ เหรียญละ 299 บาทเท่านั้นนะครับ เนื้อทองแดงนะครับทองเหลืองลงยาแดงนะพี่นะ ทองเหลืองลงยาแดงนะครับ ประจำวันเกิดครับ เหรียญชินบัญชรมหาปราบนะครับ รายการต่อมานะครับ เหรียญลมดำนะครับ เหรียญลมดำรุ่นมหาปราบบูชาครูปี 63 ครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น 2 ย้อนยุคจากเหรียญรุ่นแรกนะครับ วันนี้ก็มีรุ่นแรกมาแบ่งปันด้วยนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นแรกหาเล่นกันหลักหลายพัน และถือว่าหมุนเวียนน้อยและมีเกเยอะมากนะครับ รุ่นนี้ใช้แทนรุ่นแรกได้ครับ รุ่นนี้ครับราคายังหาเล่นกันหลักร้อยนะพี่นะ แต่พุทธคุณสุดยอดเลยนะครับ เหรียญมหาปราบบูชาครูปี 63 เนื้อทองแดงรมดำนะครับ เนื้อทองแดงรมดำครับ เหรียญนี้สวยเลยพี่นะ รันเลขกำกับชัดเจนทุกเหรียญ เหรียญนี้ผมแบ่งปันให้ เหรียญละ 200 บาทนะพี่นะ เหรียญละ 200 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็เหรียญเนื้อ นะครับทองเหลืองนะพี่นะเนื้อทองพระประธานนะครับ เนื้อทองพระประธานนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับด้านหลังจะเป็นหลังหนุมานเหมือนกันเหรียญนี้ก็แบ่งให้200 บาทเหมือนกันนะครับเหรียญมหาปราบบูชาครูหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับรายการต่อมาจะเป็นเหรียญมหาปราบหน้ากากทองทิพย์นะครับเนื้อรมดำหน้ากากทองทิพย์นะพี่นะเหรียญรุ่นนี้แต่ก่อนนี่เล่นกัน 700-800 เลยครับรมดำหน้ากากทองทิพย์เหรียญมหาปราบนะครับเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองทิพย์นะครับเหรียญรุ่นนี้สวยดั่งทองคำเลยครับหน้ากากสวยนะพี่นะมีจีวรมีเกศาหลวงพ่อหวั่นท่านด้วยครับองค์นี้ผมแบ่งให้400 บาทนะครับจัดส่งฟรีทุกรายการการันตีแท้ให้โดยห้างหุ้นส่วนจำกัด New Dek Hor Amulet นะครับ แล้วก็ต่อมาเนื้ออัปปาก้าลงยาเขียวประจำวันเกิดเลข91นะครับเลข2หลักนะครับ เลขสวยนะพี่นะอัปปาก้าลงยาเขียวจีวรส้มด้านหลังหนุมานครับ ด้านหลังหนุมานมหาปราบเหรียญนี้แบ่งให้เหรียญละ500 บาทนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่น่าเก็บเลยครับทางด้านมหาปราบทางด้านมหาอุดดีนะครับรายการต่อมาครับผมมีนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกรุ่นมหาปราบปี56ครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกเลยครับที่ผมให้ชมเมื่อสักครู่ก็จะเป็นรุ่น2นะครับเหรียญรุ่นนี้รุ่นแรกปี56รุ่นนี้นับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีประสบการณ์เยอะมากครับที่นะครับประสบการณ์ดังนะพี่นะเป็นประสบการณ์หยุดกระสุนนะครับ ประสบการณ์หยุดกระสุนนะครับยิงไม่เข้านะครับรุ่นนี้นะครับตำหนิแท้ดูง่ายนะครับพลิกมาด้านหลังเหรียญเราจะเห็นเป็นคลื่นนะครับบริเวณนะครับระหว่างอักขระยันนะพี่นะเป็นคลื่นแนวนอนนะพี่นะเป็นเส้นแนวนอนครับเห็นได้ชัดเจนเลยพี่นะแล้วก็ฝั่งนี้เป็นเส้นแนวตั้งนะครับ แล้วก็พลิกมาด้านหน้าเหรียญนะครับใบหน้าหลวงพ่อท่านคมชัดครับแล้วก็ระหว่างปลายยันเราจะเห็นเป็นเส้นคมขึ้นนะครับ ปลายยันแบบนี้นะพี่นะจะมีเส้นคมขึ้นเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ต้องเอียงส่องนิดหน่อยนะครับแล้วก็นะครับบริเวณซอกแขนหลวงพ่อท่านจะเห็นเป็นเส้นสายฝนนะครับเหรียญนี้แท้ดูง่ายครับมีปลอมเยอะมากนะพี่นะเหรียญรุ่นนี้ครับมีเก๊มีปลอมเยอะมากครับเช่าหาก็ต้องระวังนะพี่นะเหรียญรุ่นนี้เนื้อทองพระประธานเลข1หลักครับเลข7นะครับ เลข7ด้วยครับพี่นะเลขเทพเลยครับเลขแห่งนะครับความก้าวหน้าความเป็นมงคลนะครับเลข7ครับผมแบ่งให้ 3,500 บาทเท่านั้นนะครับพี่นะมีกล่องเดิมครบหายากมากครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อหวั่นวัดทองคูณครับแต่ก่อนนี้ต้องมีนะครับ 6-7,000 ขึ้นนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะพี่นะราคาถือว่ายังเก็บได้เลยครับ 3,500 บาทจัดส่งฟรีครับรายการต่อมาผมมีตะกรุดปี 53 หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับตะกรุดไตรมาสปี 53 ครับ ตะกรุดรุ่นนี้จะจุ่มลักดำนะครับจุ่มลักดำนะครับหลวงพ่อจะนะครับจานอักขระเกี่ยวกับยันคู่ชีวิตยันทางด้านนะครับยันที่เป็นมงคลนะพี่นะไม่ต้องเสกก็เข้มขลังนะครับยันคู่ชีวิตก็จะเกี่ยวกับทางด้านนะครับป้องกันภัยนะครับทางด้านโชคลาภดีมหาเสน่ห์ดีนะครับรุ่นนี้ครับจุ่มลักนะครับลักก็เกี่ยวกับทางด้านมหาเสน่ห์นะครับตะกรุดไตรมาสปี 53 รุ่นนี้นับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าบูชาครับเพราะว่ารุ่นไตรมาสปี 53 นี่มีประสบการณ์มากมายเลยครับพี่นะ ผมแบ่งให้ดอกละ 3,500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับตะกรุดไตรมาส 53 หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับวัตถุมงคลหลักของหลวงพ่อท่านเลยนะพี่นะรายการต่อมาผมมีนะครับมนะครับ มเล่ม 2.5 ปี 59 นะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับเป็นมกระดูกนะพี่นะแกะมาจากกระดูกนะครับ กระดูกมงคลนะครับรุ่นนี้ครับมนะครับทางด้านป้องกันภัยดีนะครับ ป้องกันภัยนะครับป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะจะมีปั๊มหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณชัดเจนนะพี่นะ มีปั๊มนะครับหลวงพ่อหวั่นชัดเจนนะครับแล้วก็นะครับใต้ฝักก็จะอุดเป็นมวลสารเก่านะครับสวยเลยพี่นะแล้วก็จะมีจีวรเกศาหลวงพ่อหวั่นครับนับว่าเริ่มพบเจอได้น้อยเริ่มหมุนเวียนได้น้อยแล้วครับสำหรับม5นิ้วเล่มนี้นะครับผมแบ่งให้นะครับเล่มละ500 บาทเท่านั้นนะครับ เล่มละ500 บาทนะพี่นะรายการต่อมานะครับผมจะมีเป็นเหรียญนะครับมนต์มหาการ EOD หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับเหรียญรุ่นนี้ออกปี 57 นะครับเขาจะมีเหรียญเล็กและเหรียญใหญ่นะครับซึ่งวันนี้ผมมีเป็นเหรียญเล็กนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อยิ้มรับทรัพย์ด้านหลังหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะครับรุ่นนี้นะครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าบูชาเลยนะครับเพราะว่าลองจากเหรียญรุ่นแรกปี 56 แค่ปีเดียวนะครับแล้วก็ปลุกเสกโบสถ์เดียวกันนะครับรุ่นนี้นะครับเนื้ออัปปาก้าครับเนื้ออัปปาก้าครับสวยมากนะพี่นะหลวงพ่อยิ้มรับทรัพย์นะครับเหรียญรุ่นนี้หลังนะครับ หนุมานแบบนี้เลยนะครับเนื้ออัปปาก้าต่อโค้ดออ่างนะครับผมแบ่งให้เหรียญละ250 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ต่อมาเนื้อทองแดงก็มีนะครับเนื้อทองแดงเหรียญละ200 บาทนะครับเนื้อทองแดงเหรียญละ200 บาทนะครับพี่นะเหรียญสวยครับยิ้มรับทรัพย์หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับ เนื้อทองแดงต่อโค้ดดอเด็กนะครับสวยเลยนะพี่นะ รายการต่อมานะครับผมมีเป็นรูปหล่อเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อซุ้มกอหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณกฐินปี 2563 นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญซุ้มกอนะพี่นะ ซุ้มกองานกฐินครับเขาจะมีจัดสร้างแค่ไม่กี่รุ่นนะครับ มี4รุ่นนะครับจะมีปี61นะครับปี61ปี62ปี63ปี64ครับ61จะเป็นสมเด็จนะครับปี62จะเป็น แบบนี้นะครับแบบเหมือนนะครับ ปี 63 จะเป็นซุ้มกอ ปี 64 นางพญานะครับ เรามาเริ่มที่ซุ้มกอนะพี่นะวันนี้ผมก็จะมีเป็นพระซุ้มกอหล่อโบราณนะครับ รุ่นนี้จะมีชนวนมวลสารเก่านะครับ หลวงพ่อโพวัดวังหมาเน่านะครับ อาจารย์ของหลวงพ่อหวันท่านนะครับ สายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะ หลอมลงไปด้วยครับ แล้วก็มีชนวนมวลสารเก่านะครับ อาทิเช่นนะครับ เป็นมวลสารของนะครับเนื้อมหาชนวนต่างๆนะครับ อาทิเช่นรุ่นแรกก็มีผสมอยู่ด้วยนะพี่นะรุ่นนี้กฐินปี 2563 หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับ รุ่นนี้ครับซุ้มกอนะครับ ผมแบ่งให้นะครับ องค์ละ 250 บาทเท่านั้นนะครับ ผมมียอดมาแบ่งปันไม่มากนะครับ ทุกเหรียญจะมีรันเลขกำกับนะครับใต้ฐานชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นปี 2562 ครับ ปี 62 นะครับ เป็นกฐินเหรียญแบบเหมือนหลวงพ่อหวันครับ กฐินปี 62 นะพี่นะ องค์นี้ก็เอาไป 250 บาทเหมือนกันนะครับ ที่ระลึกกฐินปี 62 หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับ เป็นเหรียญแบบเหมือนเหรียญสวยเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ เหรียญกฐินนะครับเหรียญหล่อโบราณชนวนมวลสารเก่าหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับ รายการต่อมานะครับ ผมก็จะมีเป็นเหรียญนะครับ มีเป็นเหรียญนะครับกะไหลทอง 2K ปี 2567 นะครับ มาพร้อมกล่องเดิมครบครับ เป็นเหรียญของหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามนะครับ หลังหนุมานเชิญธงกับหลังยันไตสารณคมครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับ นับว่าเป็นรุ่นแรกนะครับ ณตอนนี้ที่ทำเป็นเนื้อ 2K แบบนี้นะครับ เหรียญสวยครับ ออกวัดก็ 500 บาทแล้วนะพี่นะ ออกวัดก็ 500 บาทแล้วครับ ผมแบ่งบวกบางๆให้แล้วกันนะครับ ปกติผมเปิดอยู่เหรียญละ 600 บาทนะพี่นะ ผมแบ่งให้ 550 บาท บวกจากวัด 50 บาทนะพี่นะ บวกจากวัดเหรียญละ 50 บาทนะพี่นะ หรือว่าพี่ท่านใดมีโอกาสไปกราบหลวงพ่อนะครับ ก็สามารถไปบูชาที่นะครับ วัตถุมงคลหน้าตู้วัดได้นะครับ ที่วัดก็ยังมีนะพี่นะ ผมบวกบางๆให้ 50 บาทนะครับ เอาไป 550 บาทครับ องค์ละ 550 บาทนะพี่นะ มีกล่องเดิมครบด้วยครับ ผมจะมีหนุมานแล้วก็หลังยันไตสารณคมนะพี่นะ รายการต่อมาครับ รูปหล่อนะครับ หลวงพ่อกวยชุตินทโร รุ่นกตัญญูวัดเดิมบางคงคารามนะครับ รูปหล่อรุ่นนี้นะครับ นับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อกวยลงมาเสกผ่านร่างพระอาจารย์เล็กวัดท่าขนุนนะครับ เนื้อทองนะครับระฆังเก่านะครับ ทองฝาบาทนะครับ เหลือองค์เดียวนะพี่นะ ผมแบ่งให้องค์ละ 300 บาทนะครับ องค์ละ 300 บาทเท่านั้นนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อกวยรุ่นกตัญญูวัดเดิมบางคงคารามนะครับ ปี 62 หลวงพ่อวิชัย หลวงพ่อผานะครับ แล้วก็พระอาจารย์เล็กวัดท่าขนุนร่วมเสกนะครับ หลวงพ่อเกาะก็มาเสกนะพี่นะ ต่อมาเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อท้าวเวสสุวรรณนะครับหลังท้าวเวสสุวรรณครับรุ่นเจ้าสัวมหาเศรษฐีครับด้านหน้าเป็นแบบเหมือนหลวงพ่อหวั่นแบบนี้นะครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะพี่นะเขาจะมีแบบปั๊มก็มีแล้วก็องค์นี้เป็นหล่อนะพี่นะหล่อโบราณหลังท้าวเวสสุวรรณเนื้อชนวนมวลสารเก่านะครับเหรียญนี้ผมแบ่งให้เหรียญละ300 บาทเท่านั้นนะครับ เหรียญละ300 บาทจะส่งฟรีนะครับ รายการต่อมาครับ หลวงพ่อนั่งเต่าครับ เป็นวัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อนั่งเต่านะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับปี 2561นะพี่นะรุ่นนี้ครับสวยเลยนะพี่นะเนื้อนวะโลหะด้วยครับ เนื้อนวะโลหะผมแบ่งปันให้นะครับ800 บาทเท่านั้นนะครับสวยเลยนะพี่นะรุ่นนี้นะครับ สวยเลยนะครับมีเลขกำกับอยู่บริเวณสังคติด้วยครับองค์นี้เลข149นะพี่นะ รายการต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อสำเภาวัดสะพานปี 19หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีหลวงพ่อกวยชุตินทโรหลวงพ่อจวนวัดหนองซุ่มนะครับ หลวงปู่บุตรดาถาวโลและเกจิชื่อดังหลายคณาจารย์ร่วมปลุกเสกเนื้อทองแดงนะครับเขาจะมีตอกโค้ดด้านหลังเหรียญแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นนวะนะครับด้านหน้านะจะตอกด้านหน้าบริเวณสังคติซึ่งนวะหมุนเวียนน้อยมากครับองค์นี้ก็ทองแดงก็ถือว่าหมุนเวียนน้อยครับสำหรับผิวสวยๆแบบนี้นะพี่นะ ผมแบ่งให้500 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อสำเภา วัดสะพานจังหวัดชัยนาทปี 19ครับเป็นวัตถุมงคลที่หลวงพ่อกวยร่วมเสกนะพี่นะหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีท่านก็มาร่วมปลุกเสกนะครับ รายการต่อมานะครับเหรียญเจ้าสัวปี 64ครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับ เนื้อนะครับเนื้อโลหะนะครับนวะโลหะชนวนเก่านะพี่นะ เป็นเนื้อผสมนะพี่นะชนวนนวะโลหะครับสวยนะพี่นะเหรียญเจ้าสัวรุ่นนี้นะครับจะออกวัดกลางบางแก้วนะครับปลุกเสกที่วัดกลางบางแก้วครับวัดเดิมบางคงคารามนะครับวัดระฆังโคสิตารามนะครับแล้วก็วัดเดิมหลายคณะหลายวัดนะพี่นะวัดประดู่ชิมพีนะครับเหรียญเจ้าสัวรุ่นนี้นะครับผมเหลือเหรียญสุดท้ายแล้วพี่นะผมแบ่งให้เหรียญละ400 บาทเท่านั้นนะครับเหรียญเจ้าสัวนะครับ วัดกลางบางแก้วปี 64ต่อมาหนุมานลอยองค์นะครับ หนุมานลอยองค์นะครับเนื้อตะกั่วอาบทองแดงก้นตันนะครับณตอนนี้หนุมานลอยองค์สายหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นถือว่าร้อนแรงมากครับพี่ หนุมานลอยองค์หลวงพ่อวิชัยนับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าบูชาครับเพราะว่าวัตถุมงคลท่านสร้างน้อยมากนะพี่นะและเป็นที่ต้องการกับลูกศิษย์ท่านนะครับผมมีมาแบ่งปัน3เนื้อในวันนี้นะครับเนื้อที่1จะเป็นเนื้อตะกั่วอาบทองแดงก้นตันครับทองแดงก้นตันลันเลข43นะครับเนื้อตะกั่วอาบทองแดงก้นตันนี้ถือว่ารายการจองเต็มไวมากนะครับผมเลี่ยมกรอบกันน้ำเก็บผิวพร้อมขึ้นกรอบนะครับพร้อมขึ้นกรอบได้เลยนะครับผมแบ่งให้นะครับองค์ละ 2,500 บาทเท่านั้นนะพี่นะมีกล่องเดิมครบด้วยครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นเนื้อทองแดงก้นช่อนะครับสร้าง 68 แจกกรรมการนะครับ เนื้อนี้ก็หาได้ยากเลยครับ ผมแบ่งให้นะครับ เนื้อนี้นะพี่นะก้นชอนะครับ ก้นช่อนะครับ เหรียญละนะครับองค์ละ 3,000 บาทจัดส่งฟรีครับหนุมานลอยองค์หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัฒน์หัวเด่นครับ ปี 2566 รุ่นบุญกฐินนะครับ หลวงพ่อปลุกเสกตลอด 1 ไตรมาสนะครับ ต่อมาเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงนี่ก็มีพี่หลายท่านนะครับ ทักมาสอบถามนะครับ ผมเหลือแค่องค์เดียวแล้วพี่นะ แต่ก่อนนี้ผมเก็บร่วมๆนะครับ หลายองค์นะพี่นะ50 กว่าองค์เลยนะครับ องค์นี้ก็เป็นหนึ่งในจาก50 องค์นะพี่นะเหลือแค่องค์เดียวแล้วครับ เหลือแค่องค์เดียวแล้วครับพี่นะหนุมานลอยองค์เนื้อทองแดงนะครับหนุมานลอยองค์หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัฒน์หัวเด่น เนื้อทองแดงก้นทองขาวครับ เนื้อทองแดงก้นทองขาวยอดนิยมเลยนะพี่นะ สร้าง 999 องค์ครับ ผมแบ่งให้นะครับ องค์ละ 900 บาทนะพี่นะ จัดส่งฟรีนะครับ 900 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ ผมมีนะครับ สมเด็จกตัญญูวัดเดิมบางคงคารามนะครับ เนื้อผงยาวาสนาจินวารีนะครับ ผสมผงธูปนะครับ ผสมผงธูปบูชาครูนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีมวลสารนะครับ มวลสารเก่าหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วด้วยครับ สวยเลยพี่นะ รุ่นนี้ครับ เป็นพระสมเด็จฝังพลอยเสกนะครับ สมเด็จฝังพลอยเสกนะ สมเด็จหลวงพ่อกวยชุตินทโร ปี 62 รุ่นกตัญญูครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นหลังพระศิวรีพิมพ์นิยมหลวงพ่อกวยครับ พิมพ์ไม่มีย่ามนะครับ พิมพ์ไม่มีย่ามแบบนี้เลยนะพี่นะ สวยเลยนะครับพี่นะ ฝังพลอยเสกด้วยครับ สร้างน้อยนะครับ สร้างแค่ 4,000 กว่าองค์นะครับ มีรันเลขกำกับชัดเจนทุกองค์แบบนี้เลยนะครับ ผมแบ่งให้นะครับ องค์ละ 200 บาทเท่านั้นนะครับ พระสมเด็จนะครับ รุ่นกตัญญูวัดเดิมบางคงคารามครับ รุ่นนี้นะพี่นะขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อกวยลงมาเสกผ่านร่างพระอาจารย์เล็กครับ ต่อมาเหรียญ หัวแหวน ปี 61 นะครับ วัดพระบรมธาตุนะพี่นะ พระบรมธาตุวรวิหาร จังหวัดชัยนาทนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเขาจะนิยมนำไปทำหัวเลดหัวแหวนนะครับ หรือว่าทำจี้ห้อยคอให้เด็กคล้องนะครับ สวยนะพี่นะเหรียญหัวแหวนจิ๋วนะครับจิ๋วแต่พุทธคุณสุดยอดครับ รุ่นนี้ครับจิ๋วจะแจ๋วนะพี่นะเหรียญสวยครับ ด้านหลังเป็นหลังย่านนะครับ เหรียญนี้ผมแบ่งให้150 บาทนะพี่นะมีกล่องเดิมครบด้วยครับ เหรียญละ150 บาทเท่านั้นนะครับ รายการต่อมาเหรียญหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานปี 61 รุ่นมหาปราบครับ เงินมหาปราบนะครับ เนื้อตะกั่วไม่ตัดปีกนะครับ เนื้อตะกั่วไม่ตัดปีกตอกโค้ด9รอบนะครับ ตอกโค้ด9รอบครับพี่นะหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานมหาปราบเหรียญนี้นะครับ ผมแบ่งให้เหรียญละ300 บาทนะพี่นะ เนื้อตะกั่วครับ เนื้อตะกั่วก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับทางด้านนะครับ ดูดซับพลังงานนะครับ ป้องกันคุณใส่มนต์ดำป้องกันมนต์นะครับ ดีนักแลนะพี่นะ สวยเลยนะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อวันเสกนะพี่นะรุ่นนี้ครับ ออกวัดบางคลานปี 61 นะครับ รายการต่อมาครับ เหรียญ ศรัทธาบารมีหลวงพ่อกวยครับปี 62นะครับผมได้มา300นะพี่นะผมเปิด350เดี๋ยวผมมาเฉลี่ยวันนี้แล้วกันนะครับเหรียญนี้จะมีตำหนินิดหน่อยครับเหรียญนี้มาจากวัดเลยนะพี่นะตำหนินะครับตำหนิเกิดมาจากวัดนะครับเกิดมาจากคราบนะครับคราบเบ้าในการปั๊มนะครับพี่นะ แบบนี้เลยนะครับ สวยนะพี่นะองค์นี้นะครับแท้ดูง่ายนะครับเป็นเหรียญนะครับพุ่มข้าวบินเหรียญแจกแม่ครัวปี62รุ่นศรัทธาบารมีครับปี62นะครับจุดจ่ายตังค์นะครับทุกเหรียญนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญโล่นะครับเหรียญต่างๆจะมีเป็นเส้นนะครับมีเป็นการตอกนะครับมีเป็นเส้นเกินขึ้นมาจากหูห่วงแบบนี้นะครับแล้วก็มีเส้นวงเดือนนะครับอยู่ระหว่างด้านข้างขอบแบบนี้นะพี่นะชัดเจนครับ ผมแบ่งให้ราคาวัดครับ300 บาทเท่านั้นนะพี่นะเหรียญนี้นะครับสวยนะพี่นะ แบ่งให้ราคาทุนเลยแล้วกันนะครับเหรียญนะครับเหรียญพุ่มข้าวบินเนื้ออัปปาก้านะครับพุ่มข้าวบินรุ่นศรัทธาบารมีปี62นะครับ รายการต่อมาเหรียญเพชรพิจิตรนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับเหรียญเพชรพิจิตรนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณเหรียญนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ถือว่านะครับถ้าเป็นรายการเนื้อหลักๆเล่นหากัน 2-3 พันแล้วนะครับ เหรียญนี้ผมแบ่งให้นะครับเพชรพิจิตรปี59เหรียญละ199 บาทเท่านั้นนะครับ เพชรพิจิตรไปแล้วนะครับมาสายนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับกันบ้างนะครับผมมีเหรียญนะครับหลวงพ่อสุพจน์นครสวรรค์ครับเหรียญหลวงพ่อสุพจน์นะครับยอดขุนพล10ทิศปี59ทันหลวงพ่อสุพจน์เสกนะพี่นะหลวงพ่อท่านมรณะในปี60เหรียญนี้ออกปี59นะครับเหรียญสายเหนียวเลยก็ว่าได้นะครับ เหรียญหลวงพ่อสุพจน์จังหวัดนครสวรรค์ผมมีเนื้อนะครับทองเหลืองนะครับทองพระประธานแบบนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อสุพจน์นะครับขึ้นชื่อทางด้านสายเหนียวนะครับวัตถุมงคลท่านนะครับทางด้านมหาอุดแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับสายนครสวรรค์นะพี่นะเหรียญนี้ผมแบ่งให้200 บาทนะครับ และก็นะครับเนื้ออัปปาก้าแบบนี้นะครับพี่นะ เนื้ออัปปาก้ารุ่นนี้ก็น่าบูชาครับเหรียญหลวงพ่อสุพจน์เนื้ออัปปาก้าครับเหรียญนี้ผมแบ่งให้เหรียญละ350 บาทนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อสุพจน์เนื้ออัปปาก้าและเนื้อสัตตะนะครับเหรียญละ350 บาทเท่านั้นนะครับเหรียญนี้ผมได้มาเลขเดียวกันนะครับได้มาเลขเดียวกันครับเลข785ครับเหรียญหลวงพ่อสุพจน์จังหวัดนครสวรรค์นะองค์นี้เลข7นะครับเลข758นะครับเลข758นะองค์นี้ก็เลข758นะพี่นะถ้ารับคู่ก็แบ่งให้700 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อสุพจน์เนื้อสัตตะกับเนื้ออัปปาก้านะว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าพบเจอได้น้อยเลยนะครับผมแล้วก็ต่อมาเหรียญจิ๋วกันบ้างครับเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อสุพจน์นะครับเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อสุพจน์นครสวรรค์นะครับผมมีเนื้อทองเหลืองนะครับ มีเนื้อทองเหลืองนะพี่นะเม็ดแตงนะครับ เม็ดแตงหลวงพ่อสุพจน์นครสวรรค์นะพี่นะผมมีเนื้อทองเหลืองแบบนี้ด้านหลังยันยอดขุนพล10 ทิศนะครับ รุ่นนี้นะพี่นะสวยเลยนะครับ สวยเลยนะพี่นะรุ่นนี้นะครับปี59นะเหรียญนี้ผมแบ่งให้200บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็เนื้อทองแดงก็แบ่งให้200บาทนะครับพี่นะเหรียญหลวงพ่อสุพจน์นครสวรรค์สายเหนียวแห่งจังหวัดนครสวรรค์นะครับเหรียญสวยนะพี่นะทุกรายการเช่าหาจากผมไปการันตีแท้ให้นะครับรายการต่อมาเลยครับผมมีเหรียญชาละวันนะครับพันล้านหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อหวั่นนะครับแล้วก็มีชาละวันล้อมรอบเหรียญด้านหลังเป็นหลังชาละวันออกปี62ครับเหรียญนี้ผมแบ่งให้นะครับ199บาทละกันนะพี่นะ เฉลี่ยแบ่งให้เลยละกันนะครับ รายการต่อมาครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามนะครับผมจะมีรูปปี56หลังยัน8ทิศคุ้มกันภัยครับบานนี้เลี่ยมเดิมๆจากวัดดูง่ายครับด้านหลังจะมีกาวเปื้อนทุกบานนะพี่นะรูปบานนี้ครับออกปี56นะผมแบ่งให้บานละ650บาทนะครับยันคู่ปี 2556 สุดยอดประสบการณ์สุดยอดนิยมนะครับปีเก่านะพี่นะปีลึกเริ่มพบเจอได้น้อยแล้วนะครับ650เท่านั้นนะครับแล้วก็ยันคู่นะครับปี 2564 หลังแผ่นยันนะครับหนุนดวงอิติปิโสเตี้ยนะครับบานนี้ผมก็แบ่งให้นะครับบานละ300บาทนะครับแบบนี้นะพี่นะยันคู่ยอดนิยมปี64ครับ แล้วก็ครึ่งองค์นะครับครึ่งองค์ก็บานละ300บาทเท่านั้นนะครับหลังแผ่นยันหนุนดวงปี 2564 ครับจุดจ่ายตังดูง่ายครับสระโอตรงกับขีดเส้นสังคติท่านนะครับใบหน้าแววตาหลวงพ่อท่านคมชัดนะครับ ต่อมาเป็นฉากโต๊ะหมู่ใหญ่ พี่ๆหลายท่านถามหานะพี่นะสำหรับฉากโต๊ะหมู่ใหญ่โต๊ะหมู่เล็กนะครับซึ่งโต๊ะหมู่เล็กนี่ถือว่านะครับผมนะครับแทบไม่นานๆครั้งจะได้เข้ามาครับโต๊ะหมู่ใหญ่ก็นานๆครั้งจะได้เข้ามาเหมือนกันนะครับวันนี้ได้เข้ามาไม่กี่บานนะพี่นะแบ่งให้บานละ300บาทนะครับโต๊ะหมู่ใหญ่ปี65รุ่นศิษย์มีครูนะครับแล้วก็ต่อมาครับ ฉากนั่งกระดานปี 2562 หลังยันนชาลีติครับบานนี้แบ่งให้บานละ300บาทนะพี่นะนั่งกระดานปี 62 สุดยอดนิยมนะครับบานนี้นะเป็นรูปสมัยหลวงพ่อถ่ายในเมื่อท่านพรรษาที่ 11 นะครับ ต่อมาครับฉากรดน้ำมนต์นะครับปี 2564 บานนี้ผมแบ่งให้บานละ250บาทนะครับพี่นะ แล้วก็ฉากปี 65 นะครับนั่งพับเพียบบานละ250บาทนะครับ ปี 64 เต็มองค์ก็บานละ250บาทนะพี่นะรูปถ่ายหลวงพ่อกวยชุตินทโรนะครับนะว่าเป็น ทางด้านพุทธคุณนะพี่นะโดดเด่นทางด้านป้องกันภัยดีป้องกันคุณไสยมนต์ดำดีนะครับแล้วก็โชคลาภดีนักแลนะครับต่อมารูปหลังพระพุทธปี 65 นะครับ หลังพระพุทธหลังยันนะครับหลังยันครูนะพี่นะผมแบ่งให้บานละ300บาทนะครับรูปหลังพระพุทธนี่ก็ถือว่าเป็นบานนิยมที่สุดของปี 65 เลยก็ว่าได้นะครับ ต่อมาครับ เต็มองค์ปี63นะครับบานนี้มีคราบกาวเปื้อนนิดหน่อยนะครับผมแบ่งให้บานละ300บาทนะพี่นะ บานละ300บาทนะครับบานนี้แท้ดูง่ายครับ รูปเต็มองค์ฉากสีรุ่นแรกนะครับ ต่อมาครับหลังตะวันนะครับ หลังตะวันฉากสีรุ่นแรกแบบนี้ก็บานละ350บาทนะพี่นะ สวยเลยนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยยอดนิยมนะพี่นะ รายการต่อมาเหรียญเจ้าสัวปี59หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับเหรียญนี้นะครับเหรียญรุ่นเจ้าสัวแจกทานปี59นะครับ เหรียญรุ่นนี้ครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นทรงเสมาหลวงพ่อนั่งเต็มองค์ที่น่าบูชาเลยนะครับ เหรียญนะครับรุ่นนี้จะมีปั๊มยันนะปั๊มเฮง นะครับแล้วก็เขียนโค้ดแจกแบบนี้นะครับสวยนะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะผมแบ่งให้199บาทละกันนะพี่นะ199บาทจะส่งฟรีครับ รายการต่อมาครับ ดวงแก้วนะครับพระผงดวงแก้วพระศิวลีมงคลชีวิตปี54นะครับ ผมเปิดให้นะครับองค์ละ650บาทนะพี่นะพระผงดวงแก้วรุ่นนี้ออกตรงโดยวัดโคสิตารามนะครับหลวงพ่อวิชัยนะครับรองเจ้าอาวาสวัดโคสิตารามในสมัยนั้นนะครับปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งนะครับเป็นเจ้าอาวาสนะครับวัดโคสิตาราม วัดหัวเด่นนะพี่นะ องค์นี้นะครับหลวงพ่อวิชัยท่านได้รวบรวมมวลสารนะครับ108ประการ108นะครับว่าน108นะครับผสมอยู่ในพระผงรุ่นนี้เยอะมากครับผมแบ่งให้650บาทเท่านั้นนะครับ รายการต่อมานะครับเหรียญหลวงพ่อกวยวัดหนองแขมนะครับวัดหนองตะแก้วนะครับหนองตะแก้วปี53เอาไป650บาทนะครับเนื้อฝาบาทนะพี่นะ แล้วก็สมเด็จวัดวังขอนตอนนี้ผมเหลือ2องค์แล้วนะครับสมเด็จวัดวังขอนปี2513นะครับ2513นะครับแล้วก็รุ่นนี้หลวงพ่อกวยเสกในปี13นะครับแล้วก็เสกลงกรุนะครับหลวงปู่หมุนนะครับเปิดกรุเสกในปี40นะพี่นะ วัดวังขอนนะครับผมแบ่งให้500บาทนะครับ หลวงพ่อโตวัดวังขอนนะพี่นะ ผมมีทั้งหมด2องค์นะครับ มีทั้งหมด2องค์นะพี่นะองค์ละ500บาทเท่านั้นนะครับถือว่าพบเจอได้น้อยเลยนะครับ รายการต่อมาเหรียญฝาบาทนะครับเหรียญบาทน้ำมนต์หลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้าครับเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับรุ่นนี้ออกวัดพระบรมธาตุวรวิหารและวัดโคสิตารามนะครับในปี61นะครับ สวยนะพี่นะผมแบ่งให้ องค์ละ 1,000 บาทนะครับองค์นี้ไม่มีกล่องนะพี่นะเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงพ่อกวยท่านนะครับ แล้วก็เหรียญลงยาวัดหนองแขมนะครับเหรียญลงยาวัดหนองแขมปี61นะครับรุ่นนี้หลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้ท่านเป็นผู้ปลุกเสกนะครับหลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับองค์นี้บล็อกขยื่นด้วยนะพี่นะเพิ่งสังเกตเลยนะครับ ผมแบ่งให้999บาทเท่านั้นนะครับเนื้องอบริสุทธิ์นะครับลงยาเหลืองนะครับพี่นะ แล้วก็รูปถ่ายนะครับ หลังตะกรุดเหลือบานเดียวนะครับพี่นะแบ่งให้บานละ350 บาทครับยันคู่หลังตะกรุดนะพี่นะ หลวงพ่อกวยปี67รุ่นศิษย์มีหลักนะครับโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันนี่ครับวัตถุมงคลเกจิชื่อดังเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้ผมหน่อยนะครับถ้าพี่ๆท่านใดสนใจรายการนี้นะครับผมจะขึ้นลิงก์ไลน์พร้อมเบอร์โทรในการติดต่อนะครับไว้ให้ด้านบนคลิปและไว้ให้นะครับทางด้านคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ